หนูแกะเองสิลูก แกะเองได้ไหม ทำไมต้องโวยวาย นั่ง อ่ะ ขอมือก่อน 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 ขอมือเป็นไหม อ้าว ไม่ขอมือไม่ให้นะ เปิดเองไม่เปิดให้ มามี้ไม่เปิดให้ เปิดเอง ไหนขอมือก่อน ขอมือก่อน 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 ดื้อไม่ให้มือ เอามา ขอมือก่อน โอ้ ยกแล้ว ลุกแล้ว ไหนจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน เออ จุ๊บจุ๊บเก่ง